บรรยากาศที่ โบสถ์ เสีย โบสถ์เก่ายามเช้าไม่มีคนเลย อากาศดีค่ะ อากาศดีเย็นสบายดี รูปปั้นอะไรเอ่ย มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะนะคะ ถ้าดูจาก ใน เว็บไซต์หรือ <coughs> จะเห็นเขาถ่ายรูปออกมาสวยมากเลย กลางวันจะมีร้านค้าของที่ระลึกของกิน มากมาย เดินจากที่พักไม่ไกลเลยนะคะ จากโรงแรม Hotel Holiday Hotel โรงแรมราคาถูกดีค่ะ ห้องก็ดีด้วย